สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมงวดประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแนวทางเลขเด่นตารางก็ท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นมัดรวมเนาะนะครับเป็นมัดรวมตัวเลขเด่นนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับผมขอสรุปควบคู่ไปกับแนวทางที่ให้แล้วก็ในเลขตารางด้วยนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออกหก แปด ห้ากับสามสามนะครับผมให้ห้ากับหกเนาะ ห้ากับหก แปด ห้า แปด ห้าไม่มีนะครับใคร เอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดห้านะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่งในตัวเจาะที่เราให้ไม่มีนะครับแต่ว่าท่านใดที่ จับวินเลขตารางนะครับเด้งบนเด้งล่างเนาะเข้าไปที่หนึ่ง สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็ถือว่ามาเด้งบนเด้งล่างนะครับเลขตาราง ส่วนรอบปกติสอง แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับสอง แปด เก้า เจ็ด สี่ ของเราไม่มีนะครับเนาะรอบนี้ไม่มานะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับในรอบนี้ใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หกศูนย์ตรงๆของเรามาในตัวเจาะนะครับ ส่วนใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ห้าเจ็ดนะครับ เนาะก็ถือว่า มาเลขวิ่งแล้วก็สายรูดในรอบสุดท้ายนะครับเกือบหลุดนะครับพี่ๆเนาะเกือบหลุดนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับ เลขตารางนะครับวันนี้ก็จะมีที่เลขเจ็ด เลขสี่ เลขสอง เลขเก้า เลขหกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลข ห้านะครับ สายวิ่งวันนี้ผมให้ไปที่เลขเก้า สายรูดวันนี้ชอบเจ็ดนะครับวันนี้ชอบเจ็ด เก้าสอง เก้าห้า เก้าสี่ เก้าหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดห้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่ เจ็ด เก้า เจ็ดเก้าสองนะครับแล้วก็ เก้าเจ็ดหกนะครับพี่ๆ เจ็ดหก เจ็ดสอง เก้าสองนะครับแล้วก็ เก้าหกนะครับ เลขเด่นตารางก็เด่นเก้ากับเด่นเจ็ดนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสลับเลขเด่นตารางในโค้งสุดท้ายเนาะก็ท่านใดชื่นชอบนะครับในรอบไหนในสูตรไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนออกไปนะครับน้องแอดรบกวนฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ